รู้ไหมครับว่าในแต่ละช่วงวัยของผู้หญิง ร่างกายเราต้องการการออกกำลังกายที่ต่างกัน เพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ถ้าเรารู้ว่าอะไรเหมาะกับวัยของเรา สุขภาพจะดีขึ้นแบบเห็นผลเลยครับ สวัสดีครับ ผมมิกนะครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการออกกำลังกาย และเป็นคนที่ชอบเรียนรู้เรื่องสุขภาพในทุกช่วงวัย วันนี้มิกอยากจะชวนทุกคนมาฟังเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่ง นั่นคือการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับแต่ละช่วงวัยของผู้หญิง เพราะว่าการออกกำลังกายไม่ได้มีแค่สูตรเดียว และร่างกายของเราอ่ะก็เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ไปจนถึง หกสิบ ปีขึ้นไป ถ้าเราเข้าใจว่าตอนนี้ร่างกายเราต้องการอะไร เราก็จะเลือกออกกำลังกายได้อย่างชาญฉลาด และเห็นผลมากขึ้นครับ ช่วงอายุ ยี่สิบ ปี เน้นการสร้างมวลกระดูกให้แข็งแรง ช่วงวัย ยี่สิบ ถือเป็นโอกาสทองของช่วงกระดูกเลยครับ เพราะในวัยนี้กระดูกของเราจะเริ่มสะสมแคลเซียมได้ดีที่สุด และจะไปถึงจุดที่เรียกว่ามวลกระดูกสูงสุด หรือ Peak Bone Mass ตอนอายุประมาณ สามสิบ ปี ถ้าช่วงนี้เราไม่ได้ออกกำลังกายและไม่ได้ใส่ใจเรื่องอาหาร ร่างกายจะมีทุนกระดูกน้อยลงไปตลอดชีวิต และจะเสี่ยงโรคกระดูกพรุนเร็วกว่าคนอื่น สิ่งที่ควรทำในวัยนี้มีดังนี้ครับ หนึ่ง เล่นกีฬาที่มีแรงกระแทก เช่น วิ่ง บาสเกตบอล เทนนิส หรือ เอช ไอ ไอ ที สอง เดินเร็ว ปีนบันได เล่นเวทเทรนนิ่งเบาๆก็ช่วยได้นะครับ สาม เลือกอาหารที่มีแคลเซียมสูง เช่น ปลาเล็กปลาน้อย ผักใบเขียว นม สี่ เสริมวิตามินดีจากแสงแดดอ่อนๆ ห้า งดบุหรี่ งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ตัวอย่างง่ายๆเนี่ยแค่เดินขึ้นบันไดวันละ ห้า นาที และกระโดดตบเบาๆสักสามเซตต่อวัน แค่นี้ก็จะช่วยให้มวลกระดูกของคุณแข็งแรงขึ้นได้แล้วนะครับ ช่วงอายุ สามสิบ ปี เน้นดูแลหัวใจและหลอดเลือด Cardio Health วัย สามสิบ เนี่ย หลายคนเริ่มจริงจังกับการทำงาน ชีวิตครอบครัวมีภาระมากขึ้น และเวลาก็เป็นของมีค่ามาก แต่ต้องบอกเลยว่าถ้าเราปล่อยให้หัวใจทำงานหนัก โดยไม่ได้ออกกำลังกายเนี่ย โรคหัวใจจะมาแบบเงียบๆ โดยไม่มีสัญญาณเตือนเลย โดยเฉพาะในผู้หญิงเนี่ย ที่มักจะถูกวินิจฉัยช้ากว่าและมีอาการไม่ชัดเจน Life Essential แปด จาก American Health American Heart Association คือแนวทางที่ดีมากครับ ข้อ หนึ่ง กินดี เลี่ยงของทอด ลดน้ำตาล ข้อ สอง ขยับ เดินให้ครบ แปดพันเก้าร้อย ต่อวัน ข้อ สาม เลิกสูบบุหรี่สำคัญมาก ข้อ สี่ นอนให้พอ อย่างน้อย เจ็ด ชั่วโมง ข้อ ห้า คุมน้ำหนักด้วยการวัดรอบเอวหรือ บี เอ็ม ไอ ข้อ หก คุมไขมันตรวจเลือดทุกปี ข้อ เจ็ด คุมน้ำตาล ระวังเบาหวาน ข้อ แปด คุมความดัน ค่าปกติก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบ นะครับ เคล็ดลับก็คือใช้แอปสุขภาพในมือถือหรือสมาร์ทวอทช์เนี่ยคอยเตือนให้เราขยับ แค่เต้นเพลงโปรดตอนเช้าก็เป็นการคาร์ดิโอได้แล้วนะครับ ช่วงอายุ สี่สิบ ปี เน้นการป้องกันกล้ามเนื้อลดลงหรือ sarcopenia วัยนี้หลายคนเริ่มรู้สึกว่าทำไมเหนื่อยง่ายกว่าเดิม ยกของก็หนักขึ้น รูปร่างเปลี่ยนไปโดยไม่รู้ตัว นั่นคือผลของ sarcopenia หรือภาวะกล้ามเนื้อฝ่อตามวัยนะครับ ซึ่งเกิดขึ้นได้แม้เราจะผอม ผลกระทบคือพลังงานเนี่ยในการเคลื่อนไหวเนี่ยก็จะน้อยลง สมรรถภาพลด เผาผลาญช้าลง น้ำหนักขึ้นง่าย แนวทางการ weight training ที่แนะนำก็คือฝึก สองถึงสาม วันต่อสัปดาห์ ใช้น้ำหนักระดับกลางยก สิบถึงสิบสอง ครั้งก็พอเมื่อย เล่นท่ากลุ่มข้อต่อที่เป็น compound เช่น squat row chest press ฝึกกล้ามเนื้อด้านหน้าด้านหลังให้สมดุล เพิ่ม power training ยกเบาแต่เร็ว เช่น ดัมเบล สอง กิโลยกเร็ว ห้า เซต ตัวอย่างเช่น ลองเล่น full body สิบห้า นาที เช่น squat push up row ท่าละ หนึ่ง นาทีวน สาม รอบ ดีกว่าไปเล่นหน้าท้องอย่างเดียววันละชั่วโมงนะครับ ช่วงอายุ ห้าสิบ ปี ต้องใช้ชีวิตอยู่กับ Menopause อย่างเข้าใจ ผู้หญิงวัยนี้หลายคนรู้สึกว่าร่างกายฉันไม่เหมือนเดิม นอนไม่หลับง่ายๆ เหงื่อออกกลางคืน น้ำหนักขึ้นแบบไม่มีเหตุผล นี่คือผลจากการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนที่มากับวัยหมดประจำเดือนครับ การออกกำลังกายช่วยอะไรได้บ้าง ก็ช่วยเรื่องการนอนหลับดีขึ้น ปรับอารมณ์ รักษากล้ามเนื้อ ป้องกันการโรคกระดูกบาง เพิ่มความมั่นใจในตัวเอง กิจกรรมที่แนะนำเนี่ยก็มีดังนี้ครับ โยคะช่วยเรื่องสมาธิ หายใจนอนหลับ การเดินเร็วเนี่ยเป็นการ cardio เบาๆที่ไม่กดข้อ ว่ายน้ำ เย็น สดชื่น แล้วก็ไม่กระทบเข่า เวทเบาๆ รักษากล้ามเนื้อได้ดี ลองเริ่มจากโยคะเช้า สิบ นาที เดินเย็น ยี่สิบ นาที เวทเล็กๆก่อนอาบน้ำนิดหน่อย แค่นี้ก็ช่วยให้ฮอร์โมนค่อยๆสมดุลขึ้นครับ ช่วงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป เน้นป้องกันการล้มและเสริมความมั่นคง วัยนี้คือช่วงที่ความแข็งแรงและการทรงตัวเนี่ยสำคัญที่สุด เพราะการล้มเพียงครั้งเดียวเนี่ยอาจทำให้สูญเสียอิสรภาพไปเลยตลอดชีวิต หนึ่งในสี่ของคนวัย หกสิบห้า ขึ้นไปเนี่ยมีโอกาสล้มในแต่ละปี และอัตราการเสียชีวิตจากการล้มในผู้หญิงก็สูงกว่าผู้ชายด้วยนะครับ สิ่งที่ควรฝึกก็มีดังนี้ หนึ่ง การทรงตัว ยืนขาข้างเดียว เดินบนเส้นตรง สอง การก้าวข้าม จำลองทางต่างระดับ สาม การนั่งลุกจากเก้าอี้ ฝึกความมั่นคง สี่ เสริมกล้ามเนื้อขาและแกนกลาง leg press plank เบาๆนะครับ ห้า ฝึกเดินในที่โล่ง เพื่อความมั่นใจ เคล็ดลับสำหรับผู้สูงอายุนะ ใช้เก้าอี้ไม่มีล้อเป็นอุปกรณ์พยุง ถ่ายวิดีโอฝึกท่าไว้ย้อนดูตัวเอง ชวนลูกหลานทำไปพร้อมๆกัน ไม่ว่าคุณจะอยู่วัยไหน การออกกำลังกายที่สอดคล้องกับความเปลี่ยนแปลงของร่างกายคือทางลัดที่ช่วยให้คุณสุขภาพดีแบบไม่ต้องฝืน วันนี้มิกอยากฝากไว้ว่า อย่ามองว่าร่างกายเราต้องเหมือนเดิมตลอดไป แต่จงมองว่าร่างกายเราอ่ะต้องการสิ่งใหม่ตามช่วงเวลา แล้วเราจะดูแลมันได้ดีขึ้นกว่าที่เคย ขอบคุณที่ติดตามจนจบนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ